สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาคุณแม่ขาชาแนลกับแม่นุชนะคะ วันนี้ขออนุญาตทักทายในครัวทั้งที่ไม่ได้ทำอาหารนะคะ วันนี้ค่ะแม่นุชมาพร้อมกับของน่ารักน่ารักอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่นุชมาพร้อมกับเทเด เป็นรองเท้าของ Crocs นั่นเองค่ะ เป็น Rain Boot นะคะ รุ่นนี้เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกับรองเท้า Crocs ที่เป็นรองเท้าแบบสวมๆนะคะ จริงๆแล้วแม่นุชจะบอกว่าเป็นรองเท้ากันฝนแบบนี้หรือว่า Rain Boot ก็มีนะคะ วันนี้แม่นุชก็เลยจะมาเมาส์จะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็จะมารีวิว แล้วก็จะ try on ให้เพื่อนได้ดูกันนะคะว่ารองเท้า Crocs แบบนี้ที่นอร์เวย์นะคะแพงไหม คู่นี้นะคะแม่นุชช็อปปิ้งออนไลน์ค่ะ จากทาง เว็บไซต์นะคะที่เขาขายอยู่ย่านโซนยุโรปเนี่ยแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่นุชได้รองเท้า Crocs คู่นี้มาที่ราคาเท่าไหร่นะคะ รอดูค่ะ ทีนี้นะคะก็มาดูกันเลยว่าเจ้ารองเท้า Crocs สีหวานๆคู่นี้ เขาชื่อว่ารุ่นอะไรนะคะ อันนี้เป็น Crocs Classic Boot Gummy Boots Juicy นะคะ นี่เลยเขาก็จะมีชื่อรุ่นนะคะ อยู่ตรงนี้ให้เป็น Unisex นะคะ เป็นไซส์ของแม่นุชคือ 36 ถึง 37 นะคะ ก็เป็นรองเท้ากันฝน เป็นรองเท้ายางกันฝนนะคะ รุ่นนี้เขาจะมากับถุงแบบนี้นะคะ เป็นถุงแบบนี้ไม่มีกล่องนะคะ แม่นุชโชคดีที่ได้มาตอนลดราคานะคะ เพื่อนๆจะคุ้นเคยเฉพาะรองเท้าของ Crocs ที่เป็น รองเท้าสวมนะคะ ที่เป็นรูปจระเข้เล็กๆ จะเป็นรัดส้นน่ารักน่ารัก เป็นรองเท้าสวมหัวโตนั่นเอง แต่จริงๆแล้วนะคะ เขามีรองเท้า rain boot แบบนี้ด้วยนี่ รุ่นนี้นะคะมีอยู่2สี มีสีชมพูบานเย็นแบบนี้ แล้วก็สีเหลือง แต่ว่าแม่นุชได้สีชมพูบานเย็นมาค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะแม่นุชได้มาโชคดีอีกแล้ว ได้มาตอนที่เขาลดราคานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนี่ ได้มาก็เอามารีวิว เอามาเมาส์ เอามาเล่าให้เพื่อนได้ฟังกันนะคะ น่ารักมาก แม่นุชว่าที่ไทยก็น่าจะใส่ได้นะคะ นี่ น่ารักมาก ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่แม่นุชให้ดูข้างในก็จะมีคำว่า Crocs นะคะ รุ่นนี้ทำมาจากประเทศอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะคะ ในนี้มีไหมว่าทำมาจากที่ไหน เป็นMake in เวียดนามนะคะสำหรับรองเท้า Crocs คู่นี้ไม่รู้อยากได้สีเหลืองด้วยแต่วันนี้นะคะแวะเข้าไปดูอีกที สีเหลืองเขาขายราคาเต็มแล้วอีวันที่เขาลดก็ไม่ซื้อนะคะแต่แม่นุชดีใจมากที่ได้ Crocs สีบานเย็นคู่นี้มา ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีบอกว่าเป็น Crocs ก็คล้ายๆกับรองเท้าหัวโตที่เป็นสวมนั่นแหละนะคะ นี่ข้างๆนะคะข้างๆแล้วก็ พื้นน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ราคาของเจ้ารองเท้า Crocs คู่นี้นะคะ ว่าแม่นุชได้มาที่ราคาเท่าไหร่นะคะแม่นุชบอกราคาเต็มไปก่อนนะคะ ราคาเต็มของเขาอยู่ที่ 599 โครนค่ะ ตอนนี้1 Norwegian Kroner อยู่ที่ราวๆ 3.2 ไทยบาทนะคะ ช่วงนี้แม่นุชจะบอกว่าเงินบาทแข็งมาก 599 โครน ก็อยู่ที่ 1,916 บาท 80 สตางค์นะคะ สวยไหมสวยไหมแม่นุชว่าใส่ซัมเมอร์มันน่าจะโอเคเลยสำหรับวันที่ฝนตกปรอยๆเปาะแปะอะไรประมาณนี้นะคะ น่ารักมากแล้วก็ที่สำคัญเลยคือแม่นุชจะบอกว่าเบามากนะคะ คือเจ้า Crocs Classic Boot คู่นี้เนี่ย Rain Boot คู่นี้น้ำหนักเบามากเหมือนจะหนักแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าเบามาก แต่เพื่อนๆอยากรู้กันแล้วละสิว่าแม่นุชได้เจ้ารองเท้า Crocs คู่นี้มาที่ราคาเท่าไหร่นะคะ โชคดีอีกแล้วที่ สวยป้ายแดงค่ะดิฉันได้มาตอนที่เขาลดราคาแม่นุชได้รองเท้าคู่นี้นะคะ มาที่ราคา 389 โครนค่ะ คือ 1,244 บาท 80 สตางค์ค่ะ นี่ น่ารักแล้ว Crocs เขาจะเป็นอะไรที่เป็นพลาสติกที่เบาแล้วก็เป็นพลาสติกที่ไม่แข็งนะคะแม่นุชอยากได้สีเหลือง เดี๋ยวไว้รอสีเหลืองลดราคานะคะแม่นุชจะสั่งมาอีกแล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นี่ประมาณนี้เลย Crocs Classic Boot Gummy Boot Juicy นะคะ เดี๋ยวเราจะไป try on กันค่ะ นี่เลยค่ะแม่นุช try on ให้ดูนะคะ อาจจะดูไม่เข้ากันสักเท่าไหร่ กับลุคที่กับเสื้อผ้าที่แม่นุชใส่วันนี้นะคะ เอาไว้เดี๋ยววันไหนแม่นุชจะทำ try on แล้วก็ matching เจ้ารองเท้า Crocs คู่นี้ให้เพื่อนได้ดูกันว่าเวลา matching กับเสื้อผ้าที่ดูเข้ากันแล้วจะเป็นยังไงนะคะ แต่แม่นุชจะบอกว่าใส่สบายมากเลยนะคะ สวยไหมคะ มีสีเหลืองด้วยแม่นุชแอบอยากได้ สีเหลืองนะคะ แอบมีความคล้ายรองเท้า rain boot ของ Balenciaga นะคะที่เขามีสีเขียวสีบานเย็นสีชมพูไม่รู้จะบอกว่า ราคาไม่แรงสวยใส่สบายนะคะเพื่อนๆประมาณนี้เลยค่ะสำหรับ try on นะคะ เอาไว้ดูลุค try on เต็มๆอีกทีในคลิปต่อๆไปค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะกับการ try on รองเท้า Crocs Classic Boots ของเราค่ะ เป็น rain boot นะคะ เป็น gummy rain boot นี่แม่นุชให้ดูนะคะ พื้นของเขาก็จะมีความเป็นไอคอนของรองเท้า Crocs เหมือนรุ่นแพลตฟอร์ม ก็มีความเป็น iconic ของเขาแบบนี้นะคะ ก็ยังเป็นทรงของรองเท้าหัวโตแบบนี้อยู่นะคะ ข้างหลังก็จะมีคำว่า Crocs แบบนี้ พื้นก็จะประมาณนี้นะคะแม่นุชได้มาที่ไซส์ของแม่นุชคือ 36 ถึง 37 นะคะ ข้างหลังแบบนี้มีคำว่า Crocs อยู่ตรงนี้ จะแตกต่างจากรุ่นที่เป็นรุ่นสวมๆแค่ตรงที่ไม่ได้มีสัญลักษณ์ที่เป็นจระเข้น้อยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่แม่นุชจะบอกว่าใส่สบายมากนะคะ เบาสบายมากด้านในนะคะนี่น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวต้องรอวันไหนที่แม่นุชจะทำ matching look ที่เข้ากันมากกว่าวันนี้กับเจ้ารองเท้า Crocs คู่นี้ให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ วันนี้ก็ใส่เสื้อผ้าไม่ค่อย matching สักเท่าไหร่ตอน try on แต่ก็รู้สึกว่าแต่ก็ใส่สบายมากๆเลยนะคะแม่นุชแอบชอบสีเหลืองต้องรอว่าเมื่อไหร่เว็บไซต์ที่แม่นุชสั่งออนไลน์เนี่ยเขาจะลดราคาอีกนะคะสำหรับเจ้า Crocs สีเหลืองรุ่นนี้มีทำออกมาเป็น 2 สีนะคะ คือสีบานเย็นแบบนี้ กับสีเหลืองก็เหมือนเดิมค่ะแม่นุชได้มาในราคาป้ายแดงนะคะ Crocs Classic Boots Gummy Boot Juicy นะคะ น่ารักมากสีชมพูบานเย็นค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะแม่นุชก็เอามารีวิวเอามาเมาส์เอามาเล่าให้เพื่อนได้ฟังกันนะคะ ก็มีความแอบคล้ายกับรองเท้ายางกันฝนของ Balenciaga อยู่นะ แต่ว่าราคาแอบเบากว่าราคาไม่แรงนะคะแม่นุชได้มาที่ 389 โครน 1,244 บาท 80 สตางค์เบามากใส่สบายมากสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคะแม่นุชเอามารีวิวเอามาเมาส์เอามาเล่า <laughs> แม่นุชเอามารีวิวเอามาเมาส์เอามาเล่านะคะก็หวังว่าจะมีประโยชน์หรือว่าบันเทิงบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงแม่นุชก็ฝากไว้ด้วยสำหรับทางเพจคุณแม่ขาแล้วก็ทางช่องคุณแม่ขาชาแนลตรงนี้นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมค่ะ แนะนำติชมทิ้งคอมเมนต์ไว้ก่อนจากไปเพื่อเป็นการ support ทางช่องเราก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะสำหรับวันนี้แม่นุชก็ร่ำลาไปพร้อมกับรองเท้า Crocs Classic Boot ค่ะ น่ารักไหมเอ่ย ไปแล้วจ้า bye ค่ะ bye